เมื่อวานนี้นักข่าว น่าจะเป็นลุงฟ้าเนี่ย ส่งข่าวเข้ามาพี่ก็ตระหนกตกใจชนสนั่นกลางลานจอดรถสภา คือลานจอดรถมันไม่ควรจะวิ่งเร็วถึงขนาดที่จะชนกันสนั่นหรอกถูกไหม
อืม ค่ะ
ทราบในเวลาต่อมาว่าชั้น บี สอง ซึ่งเป็นที่จอดรถของสส เกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง โอ้ย ถ้าดูสภาพรถก็อาจจะสนั่นได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ฮะ
รถเก๋งคันสีขาวชนกับรถเก๋งคันสีดำค่ะ
คันสีขาวเนี่ยเป็นของใคร
ของคุณสิรินทร์สงวนศิลป์ สสกทมพรรคประชาชน
แล้วไปชนกับ
คันสีดำของข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
อืม
ทีนี้หลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะ เรียกประกันมาเคลียร์ทั้งสองฝ่ายจบลงด้วยดี
เฮ้ย ไหน
คือถ้าดูจากร่องรอยของรถก็ดูชนแรงอยู่
ไหนดูขอดูคันสีดำสิ คันสีขาวของสส คันสีดำของข้าราชการ
สว
สำนักงานเลขาวุฒิสภาใช่ไหม
ค่ะ
ดูข้างข้างที่ชนสิ
เมื่อกี้อะค่ะเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ มันจะชนตรงไหนทิ่มเข้าไป
ชนกันยังไง
คือคุณสิรินบอกว่า
โอ้ยแต่ถ้าดูร่องรอยใช้คำว่าสนั่นได้
ชนแรง
พอจะใช้คำว่าสนั่นได้
มันไม่ใช่เฉียวอะค่ะ มันชนเลย
เออ แต่ไม่ใช่สนอ
<laughs>
อ่าน้องไบร์ทเข้าใจใช่ไหมคำว่าชนสนอมันจะปึ้ง พอเป็นสนอ แต่ถ้าเกิดลักษณะบาดแผลแบบนี้ชนสนั่น
อืม <chuckles> ชนสนั่นเคยได้ยินแต่ชนสนอ
ชนสนอคือชนแบบแตะๆไง
หรอ ไม่เคยได้ยินคำนี้เลยอะค่ะ
อ่ะพี่คิดขึ้นมาตะกี้
อ๋อ โอเค <laughs> ค่ะ
อ่ะชนสนั่นได้มันยังไง
คือคุณสิรินบอกว่าคุณสิรินเนี่ยขับมาทางตรง
ไอ้ไปดูทวิตเตอร์คุณสิรินแกโพสต์คลิปหรือ เฟซบุ๊ก ไม่แน่ใจ
ค่ะ
น้องไบร์ทว่าไป
คุณสิรินเนี่ยมาทางตรง แล้วคุณสิรินบอกว่าคู่กรณีเนี่ยเลี้ยวมาพอดี โดยอาจจะไม่ได้ดู
ไม่เอาดูภาพรถดูภาพรถ
อ่ะ จะได้ประกอบการ
อืม
การเล่าของคุณสิรินเนี่ยค่ะ
อันนี้นักข่าวบอกก่อนน้องไบร์ทต้องบอกนักข่าวเล่าก่อน
อืม
นักข่าวบอกยังไง เนี่ยอ่าณเวลานั้น อ่าหลังเหตุการณ์มีการเรียกประกันมาเคลียร์ทั้งสองฝ่ายและจบกันได้ด้วยดี
ค่ะ อย่างที่บอกไป
อ่าคุณสิรินชี้แจงในขณะนั้นว่ายังไง
บอกขับมาทางตรงค่ะ แล้วคู่กรณีเนี่ยเลี้ยวมาพอดี โดยอาจจะไม่ได้ดูรถทางซ้าย
อืม
ก็เลยชนเข้าไปตรงกลางของรถคุณสิริน
อืม
คู่กรณีชนเข้าไปตรงกลางรถของคุณสิริน คุณสิรินรถคันขาวนะคะ คุณสิรินเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายถูก แล้วก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ขับรถเร็ว แล้วก็ไม่เคยได้รับหนังสือแจ้งเตือนจากพรรคประชาชนเรื่องขับรถเร็วมาตลอด ปกติเนี่ยขับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีแรกคนก็ตกใจว่านึกว่าขับอยู่ในลานจอดรถแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะเร็วมากใช่ไหมคะ
อืม อืม นี่ไง เอ่อ ดูจากบาดแผลคุณชรินว่ายังไงนะ
คุณสิรินมาทางตรง คู่กรณีเลี้ยวมาพอดี
อืม
แล้วไม่ได้ดูรถทางด้านซ้ายก็เลยชนเข้าไปตรงกลางรถของคุณสิริน
อืม
คุณสิรินยืนยันว่าผมเป็นฝ่ายถูกแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ขับรถเร็วปกติเนี่ยขับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม อืม
ทีนี้กำลังงงอยู่อะค่ะคุณผู้ชมก็งงใช่ไหม
ตกลงคุณชรินสีขาวใช่ไหม
มันข้างเดียวกันน่ะ มันเป็นข้างเดียวกันถ้าฟังจากคุณสิรินน่ะอะ เอ่อถูกชนตรงกลางคือเหมือนกับคู่กรณีเนี่ยเลี้ยวมาพอดีเลยชนเข้าไปตรงกลางรถของคุณสิรินซึ่งเป็นคันสีขาวแล้วทำไมคู่กรณีสีดำไปบุบอยู่ทางตรงนั้นนะคะ
เจ้าตัวเมื่อคืนนี้เป็นยังไงนะโพสต์ข้อความอ่ะ
อ๋อคุณผู้ชมบอกรถสวนกันนะเหรอ
ฮะ
พอทิ่มเข้าไปเสร็จแล้วก็ฟาดทางนี้ต่ออย่างเงี้ย
อ่ะคุณชรินว่ายังไง
ทิ่ม คุณสิรินบอกว่าอ่าอธิบายเพิ่มนะคะข้อเท็จจริงคือช่วงเช้ากำลังขับรถเข้าสู่ที่จอดรถในอาคารรัฐสภา
อืม
เกิดอุบัติเหตุขึ้นบริเวณทางแยกก่อนถึงชั้นสอง
อืม
ผมกับคู่กรณีต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดำเนินการแจ้งบริษัทประกันภัยทั้งสองฝ่ายเรียบร้อย
อืม
ที่บอกว่าความเร็วในการขับขี่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขอยืนยันว่าความเร็วนั้นเป็นความเร็วในการขับขี่บนท้องถนนทั่วไป
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่จอดรถครั้งนี้
อ่าไม่ได้หมายถึงขับบนลานจอดรถแปดสิบ
ใช่เพราะตอนแรกที่คุณสิรินให้สัมภาษณ์เนี่ยคือบอกว่าปกติผมขับแปดสิบก็เลยนึกว่าแปดสิบอยู่ที่ลานจอดรถ
ไม่ใช่อยู่แล้วขับยังไงแปดสิบ
ก็เลยต้องปฏิเสธ
อ่าถ้าบนลานจอดรถขับแปดสิบปื๊ดเดียวถึงแล้ว
อืม
แล้วยังไงอ่ะเจ้าตัวอธิบายไหนฟังดูแล้วเดี๋ยวจะได้ไปอะไรนะ อ่า
น้องๆวง G Idol
น้ องๆมาแล้ว
ค่ะ
อ่าเตรียมได้เลย ฟังดู
สินนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตตลิ่งชันและเขตทวีวัฒนาครับผมขออนุญาตมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับผมก็ระหว่างที่ผมเข้ามาทำงานที่สภาตามปกตินะครับก็ได้เกิดอุบัติเหตุในชั้น บี หนึ่ง นะครับในจุดลงจอดรถของผมซึ่งจุดที่เกิดเหตุอ่ะมันก็เป็นสามแยกครับซึ่งผมกับคู่กรณีเนี่ยผมเดินทางมาทางตรงใช่ไหมครับแล้วคู่กรณีกำลังเลี้ยวขวามาต่างคนต่างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นกันทั้งคู่ครับผมซึ่งผมมั่นใจเลยครับว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับเรื่องแบบนี้ แล้วผมก็อยากจะบอกว่าที่ผมบอกว่า แปดสิบแบบหมายถึงว่าขับรถตามถนนทั่วไปนะครับไม่ได้ขับอยู่ในโรงจอดรถครับ แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้มันมีมันปิดสภาเร็วเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับซึ่งปิดสภาก่อนที่กฎหมายประมวล ที่ประมวลกฎหมายที่ดินกำลังจะเข้านะครับซึ่งจริงๆกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่สำคัญมากๆเลยแล้วผมก็อยากให้สื่อมวลชนเอาความสนใจไปอยู่ที่ตรงประมวลกฎหมายที่ดินอันนี้มากกว่านะครับผมทำไมประธานสภาต้องปิดสภานี้ติดต่อกันสองอาทิตย์นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะได้รับความสนใจมากกว่ากรณีอุบัติเหตุของผมนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ
ไปสนใจเรื่องกฎหมายดีกว่าใช่ไหม
ใช่ประมวลกฎหมายที่ดินค่ะ
เมื่อวานนี้มีพิจารณาประมวลกฎหมายที่ดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไหนยังไงนะ สำคัญต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่ง
ถูกเลื่อนมาสองอาทิตย์แล้วขอความร่วมมือนำเสนอข่าวเกี่ยวกับร่างพรบนี้ดีกว่าประชาชนจะได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน
อ่าแต่ข่าวนี้คุณปฏิเสธไม่ได้หรอกประชาชนสนใจน้อง
ค่ะ
อ่ามันปฏิเสธไม่ได้เพราะอะไรข้อที่หนึ่งนะ อ่าคุณชรินเคยมีประเด็นอ่ะ
อืม
จำได้ไหม
ค่ะ
น้องคุ้นไหม อ่าที่มีแฟนสาวอ่ะ
อ๋อ จำได้ค่ะ
ที่ต้องไปขอโทษอ่ะ
จำได้ค่ะ
อ่าที่ไปสัมมนาของพรรคก้าวไกลตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
แล้วมีเหตุกรณีที่แฟนสาวเข้าไปแจ้งความอ่ะ
ค่ะ
อ่า
อืม
อ่าแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ตกลงกันได้ด้วยดีใช่ไหม
จบลงด้วยดีค่ะประกันมาทั้งสองฝ่าย
ถ้าฟังอย่างนี้ อ้าว ก็เอาเป็นว่า มันก็อยู่ในความสนใจกันพอประมาณก็แล้วกัน ท่านผู้ชม อ่าน้องไบร์ทได้รับการ confirm แล้วห้องควบคุมเมื่อคืนนี้อยู่ภายในอาคารประชาอารักษ์กองปราบ เป็นตึกที่มีห้องแถลงข่าวใช้ประจำอยู่ชั้นสอง และเห็นปรากฏอยู่ในข่าวหลายครั้ง ส่วนอาคารพิทักษ์สันติสอบสวนกลาง เป็นห้องทำงานของตำรวจที่สังกัดสอบสวนกลาง
ห้องขังอาถรรพ์เดิมนั้นทุบทิ้งแล้วก็สร้างเป็นอาคารใหม่แล้วค่ะ
เอาไม่มีแล้วใช่ไหม อาจแต่ทุบทิ้งเป็นไปได้ไหมว่าอยู่บริเวณนั้น รายงานข่าวระบุว่าคาดว่าฟังดีๆ จะควบคุมตัวสิบแปดผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญา
ช่วงบ่ายวันนี้เลยค่ะ
บ่ายวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ติดตามกันท่านผู้ชม อ้าว เรื่องการเมืองผมก็เก็บตกไปพอสมควรนะเดี๋ยวผมดูให้ครบ แพนด้าไปแล้ว บั้งไฟพญานาคแล้วฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วแก้รัฐธรรมนูญแล้วนิรโทษวันนี้มีหรือไม่มีแล้วถูกไหมกนงว่าไปแล้วท่านผู้ชม ก็ถือว่ากระบวนความพอสมควรได้เวลาที่เราจะพักเปลี่ยนบรรยากาศ หลอนกันมาพอสมควรกับข่าว มันมีหลายแง่มุมจริงๆ